ครับ สวัสดีท่านด้วยครับกับรายการ SKULL TV อีกแล้ว วันนี้สร้างสรรค์หน่อยนะครับ นี่ดูนะครับ ภาพสวยงามมาก ก็อันดับ 5 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่คืออันดับอุลตร้าแมนที่แปลกมากที่สุดนะครับ ก็มาดูกันนะครับ และนี่คืออันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 ก็คืออุลตร้าแมน 80 นั่นเองนะครับ อุลตร้าแมน 80 นะครับ ก็ ตัวมันแปลกใจมากเลยนะครับ พูดว่าชัวร์ชัวร์ชัวร์ก็ปากคล้ายซีคอร์สอ่ะ ลองดูดิ มาถึงอันดับ 4 นะครับ ก็เป็นพ่อซูเปอร์ซันต้าเลยนั่นคืออุลตร้าแมนเจ้าพ่อครับอุลตร้าแมนเจ้าพ่อมีคนเดียวที่มีเขายาวที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เด็กๆงงกันเลยนะครับ มาถึงอันดับ 3 นะครับ ก็ไม่พลาดกับใครเลย ซีรีส์นี้คนอเมริกาเขามาทำนะครับ นั่นคืออุลตร้าแมน Power นะครับ นั่นเองไม่รู้อ่านออกหรือเปล่าครับ บางคนอาจจะไม่เคยเจอครับ มีอุลตร้าแมนคนเดียวที่ตาฟ้านะครับ แล้วก็ซิกแพคแตกต่างกันมากนะครับ ต่อไปอันดับ 2 นะครับ ก็เป็นซีรีส์อุลตร้าคิวนะครับ ไม่ใช่อุลตร้าคิวนะครับ อุลตร้าแมนก็จะมีหลายตัวที่จะคล้ายๆกับอุลตร้าแมนก็มีโซฟี่แล้วก็แจ็คนั่นเองนะครับ ตัวคล้ายกันมาก รวมถึงเอเวลที่เป็นดาก็เป็นด้วยนะครับ มาถึงอันดับ 1 นะครับ ก็ไม่พลาดใครกันเลย นั่นคืออุลตร้าแมนคิงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ผู้ที่สู้กับไซตามะได้วันนั้นนะครับ ก็มีคนเดียวที่มีหนวดแล้วก็มีตาแดงครับ ชอบนี้ผู้ชายสับใครด้วยสวัสดีครับ